ค่ะเปิดไม่เลยเจ้าค่ะแม่คูนค่ะแม่คูนปลาแม่คูนเในจ้าข้อเท้ามมาเจ้าเสียอีกย่งข้อเท้าแจวเห็ดเป็นบ่เห็ดเป็นเห็ดแบบไหนอ้าวเปิดขวดเออเปิดขวดเรียบร้อยแล้วเด้ออ๋อเห็นบ่อยเห็นเป็นผงวอโอ้ปิดไหแม่ผู้ติดโอ้ยคอขมัน เห็นพี่วงมาจ้าเห็นบ้านนี่บมาที่นี่เนี่ยงมาตงยากมาตรงยากเลยเออส้นฟังวางอะไรแต่เขาถืรนเขาถือเลยค่าถือเลยค่ะถีถจุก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 เลยค่ะลายแซบหลายใส่นหน่อยแซีบหน่อยนี่ใหญ่มากเลยคนบ้นี้บ้านตะคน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 เด้อพี่น้องเด้อจะจับเรียบร้อยได้จ้าจเดีบออไเจ้าก็ใส่ห่มหอบซ้อยนอนบ่เออใส่ เราคืรัคาดเลยใส่หนเจ้านีมงใส่ห่อนฉ่ๆเรียบร้อยแล้วมบีบปากแนวจ้าบีบปกนวใสลายมันจะสมโพดเพราะกนมันสก็ต้งบีบต้มจ้าจ้าบันด้ใส่ลายค่ะมาที่เราเอาคอนยาวจิ้มนวอาจิ้มเขจะจ้ำรดจ้ำรถกันได้จ้าักบางของมอนมันจ้ำบอราอาจารยถือมือ้ยเอานี่อกเนี่ยทัีมียสงคนจน เป็นแบบนี้โอ้โหสุดยอดจะาีทั้งคชมบ่มีนี่แบบเบาหวานขึ้นจ้ี้เี่ยวายึว่าเบาหวานขึ้นปลแมนขึ้นตัีกินง่งไๆกินยังไงแบบคุณงไงเลยนะครับรับี่หนาของสกทกินค่ะปลาแมนแม่คุณค่ะแก่ทีกินซาบมี่ซบมี่เกลียวบองซาบมี่เกีียวผงบะบมี่หอมบาบมี่กินยังไๆอีกเด้อ กินแบบแต่จาหอยมีแบบพริกหนวยพริกหนวยพริกเทส่เทสต้องเหนียวจำจับพริกหนุยกับกินผู้เดียวต๊หูอยู่ของน่ยเขาคือต๊มันเสียบหลเป็นมีเนี้ยสีเข็ดแต่อย่าว่าแต่อยวว่ามันเผ็ดคุณจ้าสื่อธิบายกับผู้ใดนะเว้ยเแซ่บที่นี่ดิเหมือนผมที่วอลินแล้วท่านผู้ชมเด้อผมเคยเทสทีมลายเจ้าแล้วไม่ผมฝรั่ง ถ้าเราคนเอาไว้ซื้องสิ่กเราเป็นฟองขนมากกับมี่นอนเท่าโปตีนเนี่ยอนุญาตบัตรข้ามี่ข้ามพี่หนีได้เพราะเนวอเลยอนโอ้นอนกับมี่ป่กบีเนตัวมันก็มาของหมินเนาะคุงยินต้องบน้งสินมันมันจ่อวัดเลยเอ้านี่นอนกอนแจ้ก ครับพี no mm ่รอกครับ่แมันวานลินใจแซ่บพิรแซ่บพิริศไม่ไหวค่ะออกินเลยเดี๋ยวหวานลงแบงมืองแบงมแทบเลอนาอั